วิธีเช็คยอดเงินสดในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน วันนี้นำวิธีมาฝากกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้พบกับบุ๋มในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ บุ๋มก็ตามให้แล้วนะคะสำหรับพี่ป้านาอาคนไหนที่ต้องการอยากเช็คยอดเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ใครที่ถือบัตรอยู่นะคะ ไม่รู้นะคะว่าจะเช็คโดยวิธีไหนหรือไม่อยากเดินทางไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ให้มันยุ่งยากนะคะ วันนี้บุ๋มนำวิธีมาฝากกันแล้วค่ะ ก่อนไปรับชมนะคะ บุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะ ด้วยการกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะ ซึ่งในแต่ละเดือนนะคะ ก็จะมีการโอนเงินเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนให้กับผู้ที่ถือบัตรอยู่แล้วนะคะ ก็มีตารางโอนเงินมาให้เรียบร้อย ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้บุ๋มก็ได้ลงคลิปไปแล้วเนาะว่าเขาโอนวันไหนบ้างนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงการเช็คยอดกันบ้างนะคะสำหรับใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องการเช็คยอดเงินด้วยตนเองนะคะ โดยไม่ต้องเดินทางไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ ก็สามารถกดเช็คยอดเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะคะ โดยการโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ เสร็จแล้วก็กด สาม กด หนึ่ง นะคะ ต่อมาระบบก็จะให้เราเนี่ยกดเลขหน้าบัตร สิบหก หลัก หรือว่าเป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก แล้วก็ตามด้วยกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ จากนั้นก็รอฟังยอดเงินคงเหลือในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันได้เลยนะคะ ซึ่งทุกคนนะคะสามารถโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยระหว่างวันเวลาราชการนะคะ นั่นก็คือ แปดโมงครึ่งจนถึง ห้าโมงครึ่งนะคะ ห้าโมงเย็นนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ หรือว่าจะติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ สาม สาม แปด แปด ต่อ สาม หนึ่ง หนึ่ง ต่อ สาม หนึ่ง สาม ต่อ สาม หนึ่ง สอง นะคะ เป็นศูนย์ข้อมูลค่ะ เขาก็จะเปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เหมือนกันนะคะ ระหว่างเวลา แปดโมงครึ่งจนถึง สี่โมงเย็นเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ สำหรับใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือว่าลองทำตามแล้วนะคะ ได้เรื่องอย่างไรบ้างก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ